ผลบุญจะช่วยได้เป็นเศรษฐีเอาเขียนชื่อนามสกุล จารึกบันทึกลงไว้ในโฉนดที่ดินเป็นเบื้องต้น และจังหวัดนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถนะครับ
ขึ้นยังไงคะ
เป็นไงบ้างครับ
เวียนหัวค่ะ
ญาติโยมท่านใดมีจิตศรัทธาก็ขอเชิญเชิญกันได้ทางด้านนี้นะครับ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการถวายปูนซีเมนต์เพื่อใช้ในการบูรณะศาลา
ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะครับ
ของควรเหรอ
วันนี้ถวายปูนซีเมนต์หนึ่งลูกนะครับ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการซ่อมแซมบูรณะศาลาให้ทุนการศึกษาเด็กในการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ
มา ร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นการถวายปูนซีเมนต์เพื่อใช้ในการบูรณะศาลาหรือจะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันในการทำบุญนะครับวันนี้ถวาย
ในการบริจาค
ข้าวสารก่อนนะข้าวสาร เข้าโรงครัวท่านไปเนี่ยเนาะปีไหน จากก่อนขึ้นเขาพาคณะมาขอขมาแม่ธรณีกันก่อนนะคณะนู้นที่กำลังเดินขึ้น นี่แม่ธรณีประทับที่ต้นตะเคียนนี่ หนึ่งร้อยบาทหรือใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างห้อง
ใส่กระเป๋าไว้ก่อน หนึ่งร้อยบาทไปซื้อ
ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศ
หลอดไฟหนึ่งชุดข้าวสารหนึ่ง
ทางที่กำลังจะเดินขึ้นข้างบนแต่ดูแบบว่า
ครึ่งถังนี่รับทุกอย่างเลยเนี่ยทุกกองบุญ
เป็นหมอกมากอะมันเป็นหมอกเป็นควันมากเลยอะ มองไม่เห็นเลยอะ ควันหมอกปกคลุมมาก ก็ว่าถ้าแม่ ตรงนี้เหรอ
หญิงมาด้านนี้จะผ้าแพรสามสีนะ
มีผัดหมี่ด้วยนะ
นะมาผูกมวยผมด้านซ้ายมือแม่ธรณีนี่แหละผู้ชายผูกข้อแขนด้านขวามือแม่ธรณี
ไปอีกเยอะเลยใช่ปะ
นี่เพิ่งจะครึ่งหรือยังอีกสามกิโล
อีกสามกิโล
พร้อมยังครับ ไม่ตอบ
สู้สู้ ส่งตัวดีๆนะจะถ่ายเพลินนะ
หนูเอามาให้แม่อัน เก้าเก้าเก้าเลย ไม่ต้องวางไว้ทิป บอกเขา ทำไมเราไม่ถ่ายกับป้ายอุทยานเดี๋ยวเราขาขากลับไปถ่าย เอาแบบ ชมสุดๆเลยนะ ให้พันแปดเลยบอกกะเหรี่ยงดิ
เรืองยศ ปรากฏชื่อมีความสุขสถาพรตลอดไปนะครับอนุโมทนาสาธุโยมมาจากจังหวัดต้องการจะเปิดบารมีบุญเจริญพรตรงนี้ครับซ้ายมืออาตมาครับมาแล้วสร้างมาแล้วเสริมมาแล้วเติมมาแล้วต่อนะนี่มาแล้วสู่ความสำเร็จที่เราต้องการและพึงปรารถนาท่านทั้งหลายก็เจริญก้าวหน้าสถาพรรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านสถาพร อนุโมทนาบุญแต่ความสำเร็จหมดความเศร้าเข้าวันเสาร์สู่ความเจริญก้าวหน้าสถาพรครับฉะนั้นก่อนจะเข้าวันเสาร์จะเริ่มเริ่มดำเนินการให้คุณโยมพี่สาวจากกรุงเทพตลิ่งชัน สำเร็จผลสมดังปรารถนาสถาพรสมดังทุกสิ่งนะครับ นี่ตรงคำว่าแด่นะจ๊ะตรงคำว่าแด่ครับจากตลิ่งชันคุณโยมพี่ชายมาจากไหนเนาะเห็นวัตถุมงคลแล้ว มาเป็นสิทธิ์โอสาธุจากสุพรรณบุรีคุณพ่อมาเปิดกองทุนบุญข้าวสารกระสอบที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้ ข้าวสารเหมือนกันอันนี้ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกระสอบที่ยี่สิบสองครับคุณโยมต่อ
เป็น วิ่งเราก็มีเอาไว้คอยบริการ หรือท่านใดจะถวายสังฆทานนะตอนนี้สังฆทานว่างแล้วเนาะเออสังฆทานว่างแล้วสละเวลาบุญประตูสวรรค์ หนึ่งร้อยบาทนี่มีเหรียญรุ่นเสาห้าอ่าหนึ่งร้อยบาทรับเป็นเหรียญจะมาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพซื้อปูนหรือจะเปิดบุญข้าวสารหนึ่งร้อยบาทนี่มีวัตถุมงคลน้อยหนึ่งเหรียญเป็นสิบหกเป็นการหนุนดวงของท่านเองเป็นการบูชาเทวดาที่ปกปักรักษาตัวท่านเองนั่นแหละเจ้าค่ะ
ขอ ประนมมือจะจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งแบงก์ก็ประนมมือกระพุ่มกลางระหว่างตัว อธิษฐานให้พบความรับสั่งทุ่มตำน้ำตกโดยชื่ออาชีพขอให้ร่ำรวยรุ่งโรจน์ได้ เอาท่านไหน ไหนๆก็มาถึงแล้วพ่อคุณแม่คุณบุญรักษา
เนี่ยถึงเจอก้อนหินแล้ว
แม่กัลยาไม่เจ็บคนนะจ๊ะ ทางด้านขวานะครับจะบูชาของดีเรื่องการค้าและการขาย นะครับจะเป็นการ
อนุโมทนา
ยังพบแก่เหนือนะครับพรหมพิมาหรือการชายนะครับกลับไปศรีราชามั่งมีนะครับสมบัติสมปรารถนานะจ๊ะ ทรัพย์สินก็ถูกมานะชาเรตินะครับจะร่วมกองบุญ นะจ๊ะร่วมกองบุญกันตรงกันข้ามนะครับเป็นเจ้าภาพสร้างบารมีให้กับตน สร้างกุศลให้กับตัวนะครับเป็นเจ้าภาพที่สร้างโบสถ์ในสักไร่สองไร่นะครับ โตมาจากที่ไม่เคยไปถึงพัทยาเลย นะจ๊ะเนี่ย นะครับไม่รู้ว่าบุญมากหรือบุญน้อย นะจ๊ะ นะครับ อธิษฐานบารมีของท่านนะจ๊ะแล้วก็เอาใจช่วยนะครับ ขอให้ครอบครัวของท่านมาจากพัทยามีแต่ความสนุกมีแต่ความเรียบร้อย เงินทองไหลมานองของราศีเป็นเศรษฐีอยากจะมีฟอร์จูเนอร์ก็ขอให้สมหวัง
มีพักฟรีนะมีผ้าห่มอยู่ชั้นสองใครจะนอนนะแม่นะพักฟรี น้ำท่าอาบได้ตามอัธยาศัยไม่เสียตังค์แม่ไม่เสียตังค์ สวัสดีเจ้าค่ะ ชื่นใจครับ ทุกภพทุกชาติจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตตีสองตีสามนี่ก็จะ เริ่มหนักแล้วนั่นจะครั้งแรกยกมือขึ้น สาธุรอยพุทธบาทมีสององค์นะแม่นะองค์ซ้ายนี่องค์จำลอง โฆษกบอกครั้งเดียวนะเพราะเดี๋ยวจะบอกกันหลายกราบ ตั้งนะโมพร้อมกันนะแม่นะ
เราชนะแล้ว ชนะในที่นี้ก็คือชนะความตระหนี่ทีเหนียว แม่มีน้ำมาดื่มพร้อมเลยนี่เขาเรียกว่า
ให้การต้อนรับสองรอบคุณแม่ลงให้ในกระเป๋าไป ก่อน สาธุ รีบรีบคุณแม่เข้าไปก่อน
สี่ร้อยบาทขอให้ร่ำให้รวยครับนะรับวัตถุมงคลชุดใหญ่ครอบครัวคุณสมนึกกาสุมาใช่ไหมเจ้าคะอีกสามร้อยบาทสร้างโบสถ์ก็ขอให้เจริญมั่งเจริญมี
ยังไม่หมดแรงเหรอฮะ
ก็ประมาณหกสิบนะ
ทองนี่อย่าบอกใครลูกเลยค้าขาย แน่นอนจริงๆคุณหนูที่ยังดวงดีนะเนี่ยดวงดีจังเลยเข้าคอเลยลูก
ท่านใดที่มีอาการเหล่านี้นะคะตรงมาที่หน่วยรถประชาสัมพันธ์น้ำมันโรตีเรามีให้ทากันฟรี ห้านาที
แล้วไม่ไปเอาของหลังรถกันเหรอ